ปลื้มบุญกฐินมากมายรวมใจถวาย ห้าพัน วัดทั่วไทย ได้กลั่นใจให้เป็นสุขทุกที ลืมทุกนาทีที่ได้นึกถึง มาเถิดนาพี่น้องมารวมทำบุญช่วยกันสนับสนุนบำรุงพระศาสนา กฐินปีนี้ขอเชิญผู้มีบุญญาสร้างบุญกุศลนำพาทุกวัดทั่วลารุ่งเรืองทั่วไทย
ดูแลรักษาวัดให้คงอยู่ บอกข่าวให้รู้ทุกวัดไกลไกล
มาร่วมใจทุ่มเทสืบสานประเพณีดีงามดำรงอยู่คู่เมืองไทย ปลื้มบุญกฐินมากมายรวมใจถวาย ห้าพัน วัดทั่วไทย ได้กลั่นใจให้เป็นสุขทุกที ลืมทุกนาที ที่ได้ นึกถึง มาเถิดนาพี่น้องมารวมทำบุญช่วยกันสนับสนุนบำรุงพระศาสนา กฐินปีนี้ขอเชิญผู้มีบุญญาสร้างบุญกุศลนำพาทุกวัดทั่วลารุ่งเรืองทั่วไทย
ดูแลรักษาวัดให้คงอยู่ บอกข่าวให้รู้ทุกวัดไกลไกล
มาร่วมใจทุ่มเทสืบสานประเพณีดีงามดำรงอยู่คู่เมืองไทย ปลื้มบุญกฐินมากมายรวมใจถวาย ห้าพัน วัดทั่วไทย ได้กลั่นใจ ให้เป็นสุขทุกที ลืมทุกนาทีที่ได้นึกถึง ลืมบุญ
ในวันนี้ก็ได้มีคณะกฐิน คณะ ศิษยานุศิษย์ บูชาธรรม เจ็ดสิบแปด ปี หลวงพ่อธัมมชโยวัดพระธรรมกาย พร้อมด้วยคณะศรัทธา วัดศรีดอก ก็ขออนุโมทนาบุญขอความสุขความเจริญยังมีแด่พุทธศาสนิกชนทุกๆท่าน อาตมาภาพ ขออนุโมทนาบุญมายังพระเดชพระคุณหลวงพ่อธัมมชโย ก็ขออำนวยพรคุณศักดิ์สิทธิ์ใน สากลโลก ดลบันดาลคุ้มครอง หลวงพ่อธัมมชโยให้มีอายุยืนยาว เป็นร่มโพล่มไทรของคณะศิษยานุศิษย์วัดพระธรรมกายทุกท่านทุกคนขอเจริญพร
เป็นสุขทุกที ลืมทุกนาทีที่ได้นึกถึง